เทคนิคนะคะก็ถึงแม้ว่าจะเคลื่อนตัวใน Trend Channel ที่เป็นขาลงนะคะตามกราฟ หกสิบ นาที แต่จะเห็นว่าอาจจะมีช่วง rebound นะคะหลังจากที่วานนี้ดัชนีไม่ได้ทำ new low นะคะทำให้เรายกแนวรับระยะสั้นเนี่ยนะคะขึ้นมาเป็นประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ จุดเป็นแนวรับแรกนะคะแล้วก็ถัดไปก็ยังเป็นกรอบล่างของ Trend Line เช่นเดิมนะคะประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยสิบ นะคะ ทั้งนี้เนี่ยวางจุดถอยที่ หนึ่งพันห้าร้อย เช่นเดิมนะคะแล้วก็ถ้าหากว่ายังไม่มีสัญญาณฟื้นตัวหรือว่าสัญญาณซื้อในกราฟรายวันเนี่ยก็ยังคงคำแนะนำขึ้นขายนะคะโดยที่มีแนวต้านตามเส้น Trend Line ด้านบนของกราฟ หกสิบ นาทีนะคะที่ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบห้า แล้วก็ถัดไปก็คือ อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า ของกราฟ หกสิบ นาทีเช่นเดียวกันนะคะเพียงแต่ตอนนี้เนี่ยปรับลดลงมาเป็น หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบสอง จุด Stock View นะคะตัวแรกเป็นตัว Delta นะคะจะเห็นการพักตัวบน อี เอ็ม เอ สองร้อย วันตั้งแต่ปลายสัปดาห์ก่อนนะคะก็น่าจะถึงเวลา rebound ตามแรงซื้อที่เข้ามาอย่างหนาแน่นนะคะแล้วก็การกลับเข้ามาส่งสัญญาณซื้อของทั้ง อาร์ เอส ไอ และ Modified Stochastic นะคะโดยเฉพาะตัว Stochastic ที่วกกลับขึ้นมาขึ้นมายืนเหนือเขต Oversold ได้แล้วนะคะก็ดูน่าจะมี Upside อีกนะคะรับจะอยู่ที่ หกสิบ บาทนะคะต้านแรก หกสิบสี่ ถัดไป หกสิบห้าบาทห้าสิบ แล้วก็ cut loss ที่ ห้าสิบแปดบาทห้าสิบ ถัดมาเป็น เอ บี ซี นะคะ เอ บี ซี ก็จะมีลุ้นการทดสอบ อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้า วันนะคะซึ่งเป็นแนวต้านด้านบนนะคะเป็นแนวต้านสำคัญเหมือนกันนะคะเพราะว่ามีสัญญาณแล้วก็ยังมีสัญญาณหนุนจาก Modified Stochastic แล้วก็ Volume ที่ไหลเข้ามาผลักดันราคานะคะแนวรับจะอยู่ที่ สามบาทสามสิบสอง นะคะแนวต้าน สามบาทเก้าสิบ ถึง สี่ บาท แล้วก็ cut loss ที่ สามบาทยี่สิบหก ตัวสุดท้ายนะคะเป็น พี ดี ไอ นะคะผาแดงเนี่ยมีการสร้างฐานนะคะในขณะที่ตัว Stochastic เนี่ยเคลื่อนตัวอยู่ในเขต Oversold มาระยะหนึ่งนะคะทั้งส่วนของกราฟราคาแล้วก็เครื่องมือเนี่ยเริ่มเดินหน้าขึ้นพร้อมๆกันโดยเครื่องมือเนี่ยฟื้นตัวขึ้นมาจากเขต Oversold ได้แล้วนะคะแล้วก็เครื่องมือระยะกลางก็คือ เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยส่งสัญญาณซื้อโดยการตัด Signal Line ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะอย่างน้อยก็น่าจะได้เวลา rebound กลับไปอย่างแนวต้านประมาณ สิบเจ็ดบาทสี่สิบ แล้วก็ สิบแปด บาทได้นะคะรับจะอยู่ที่ สิบหกบาทสามสิบ แล้วก็ cut loss ที่ สิบหก บาทค่ะปิดประชุมในส่วนเทคนิคค่ะ